ผู้หญิงที่สวยอย่างคุณ ทำบุญไว้ด้วยอะไร จึงสวยน่าพิสมัยน่ารักน่าใครพริ้ง
ถามไปดีกว่าแฟนคลับชาวลูกกรุง
ครับ ครับ
แตกต่างจากแนวอื่นไหม
คือมันจะมีความอบอุ่นครับ
อืม
อย่างที่บอกว่า เวลาไปงานเนี่ยไปร้องเพลงเนี่ยแล้วเราก็จะมีส่วนใหญ่เราจะได้เข้าไปอยู่ในงานที่ target ลูกค้าคือผู้ใหญ่ใช่ไหมฮะ แล้วก็ พอเขาชอบเนี่ยเขาจะเอ็นดูเรามากเลย เรียกมาคุยนะครับ มาถามนู่นนี่นั่น เขาเห็นเราเป็นลูกเป็นหลานเขาเอ็นดูเรา เวลาเราไปทำงานให้เขาไปร้องเพลงให้เขาฟังเขาจะดูแลเราดีทุกอย่างกินอะไรหรือยังลูกแต่ว่ายุคหลังมาเนี่ยไปมองว่ายุคนี้ปัจจุบันเนี่ย
อืมอืม
แต่ละคนเนี่ยเขามีความชอบที่หลากหลายแล้วเด็กวัยรุ่นสมัยใหม่นะครับเขาไม่ได้ยึดติดแล้วว่าจะต้องชอบแบบเดียวกันทุกคนสมัยก่อนตอนเราเด็กๆเราจะมีแบบเฮ้ยฟัง
อืม
TK ยัง
อืม
โหเชยว่ะไม่ฟังโบจอย
อืม
ไม่ฟังพี่ป๊อตอะไรเงี้ยคือสมัยเด็กๆเราจะมีอย่างนั้นใช่ไหมฮะแต่ปัจจุบันเนี้ยใครชอบอะไรก็ชอบ เฮ้ยอยู่ชอบงี้เหรอขอฟังหน่อยดิชอบงี้เหรอมันก็เริ่มมีเพื่อนๆรุ่นเดียวกันหรือว่าเด็กๆเนี่ยมาฟังเราเล่นแจ๊สแล้วก็เฮ้ยชอบ
อืม อืม
อะไรเงี้ยคือแปลว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย เทรนด์ของการที่ฟังเพลงเนี่ยมันจะปัจเจกมากๆขึ้นแหละเพราะฉะนั้นไปก็มองว่าการที่เราเอาเพลงลูกกรุงหรือเพลงไทยสากลที่มันเพราะๆจริงๆเนี่ยมาทำดนตรีใหม่มาร้องใหม่มันก็มีโอกาสที่จะเป็นที่นิยม
อืม อืม
ในกลุ่มคนสักกลุ่มหนึ่งที่เป็นคนรุ่นใหม่ได้เหมือนกัน
อืม อ่ะ
ฮะ
นั่นคือมุมมองของสปายนะพี่เท่ลูกกรุงแฟนคลับเอา
ใช่ ครับ
ครับ
แบบประทับใจเลย moment หนึ่ง
มีสองวัย นะครับ วัยผู้ใหญ่ นะครับ ตอนนั้นเนี่ยมีพี่ท่านหนึ่งนะครับพี่เอ็กซ์ไซแจ็ค โทรศัพท์มาบอกว่าเท่ เพื่อนพี่อ่ะ อยู่ศรีราชาโทรมาบอกว่า พี่สาวเขาอยากโทรขอบคุณเท่เรื่องอะไรพี่ เขาเคยเป็นโรคซึมเศร้า เขามีสามีเป็นฝรั่งอยู่ที่อเมริกา
อืม
บอกเขาเป็นโรคซึมเศร้า ร่างกายเขาแย่มาก
ครับ
เขาอยากจะขอบคุณที่เสียงเพลงของเท่เนี่ยทำให้เขาอยากมีชีวิตอยู่ต่อื
อ ม
นะครับเนื่องจากว่า
อืม
พี่ท่านเนี้ยนะครับชื่อพี่แป๊ดไปหาหมอคนไทยที่อยู่ที่อเมริกาไปรักษานะคุณหมอบอกว่าคุณแป๊ดเอางี้เดี๋ยวคุณแป๊ดกลับบ้านไปหมอแนะนำให้ ไปหากิจกรรมทำ ชอบฟังเพลงไหม
อืม
ก็ฟังได้อ่ะเพราะฉะนั้นกลับไปบ้าน ไปเปิดทีวีช่องเมืองไทย ไปหาเพลงไทยที่อยากฟังปรากฏว่าพี่แป๊ดเนี่ยเปิดมาตุ้ม ดูนักร้องแต่ละคน ชอบเพลงลูกกรุงพี่พอดีแกก็เลยฟังทุกวัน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 จนแบบแกดีขึ้น
ครับ
แล้วแกก็เลยบอกว่าอยากจะโทรขอบคุณเราก็เลยบอกว่าพี่เอาเบอร์เท่ไปเลยให้เขาโทรมาแกก็โทรมาขอบคุณและแกก็บอกว่าอีกประมาณสัก6 เดือนแกจะกลับมาเมืองไทยพร้อมกับสามีแก
อืม
ขออนุญาต เลี้ยงข้าว
อ๋อเหรอ
พี่ก็พาภรรยาไปด้วยก็ กินข้าวด้วยกัน แล้วแกก็เหมือนแกรู้เหมือนแกรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในสิ่งที่เราเป็นเราเป็นนักกีฬาเตะฟุตบอลซื้ออุปกรณ์เกี่ยวกับฟุตบอลกีฬากอล์ฟเกิร์ฟมาให้อะไรเงี้ยแล้วก็ความรู้อีกด้านหนึ่งพี่แป๊ดนี่สุดยอดซื้อไวน์มาฝากด้วย
อืม อันนี้รู้จริง
<laughs>
แล้วก็เลยเนี่ยฮะเกิดการสนิทสนมกันนะครับก็เลยเป็นที่มาของ เราเสียงเพลงเราเนี่ยช่วยชีวิตคนคนหนึ่งได้
อืม
อีกคนหนึ่งอันนี้เป็นเด็กนะฮะที่อยู่อเมริกาเหมือนกันชื่อน้องโตฟูนะครับปัจจุบันเนี้ยเรียนแพทย์อยู่ตอนนั้นเขามาเมืองไทยเนี่ยอายุประมาณสัก 7-8 ขวบ
อืม
นะครับมาเนี่ยคุณยายพามาหาที่ร้านพี่ที่สุขุมวิท
ครับ
มาเพื่อมาเจอโดยเฉพาะเลยแล้วก็มาเล่าความเป็นมาให้ฟังนะครับบอกว่าเดิมทีเนี่ยน้องไม่พูดภาษาไทยเลยแต่ว่าเปิด วิดีโอนะครับที่เป็น
VCD
VCD
DVD ครับ
เปิดดูปรากฏว่าชอบเพลง อัลบั้มกล่อมกรุงที่พี่ใส่แว่น
อ่า
เกากีตาร์จันกระจ่างฟ้านภาประดับด้วยดาวโตฟูชอบ
อืม
I like I like I like him I like him
อืม <laughs>
ยายก็เลยบอกว่าโตฟู ถ้าอยากเจอพี่เท่โตฟูต้องหัดพูดภาษาไทยต้องร้องเพลงไทยให้ได้
ครับ ครับ
โตฟูบอกว่าพี่เท่เล่นเปียโนขอเรียนเปียโนด้วย
โอ้
ไปเมืองไทยจะได้เล่นให้พี่เท่ดู
นี่
พอมาหลังจากนั้นประมาณสักปีหนึ่งเขากลับมาเมืองไทยพอดีพูดไทยได้เลย
อ๋อล่ะ
พูดภาษาไทยได้เลย
แล้วเปียโนอ่ะ
เปียโนเล่นพอได้
แล้วร้องได้ไหม
ร้องเพลงได้
เอ้ย
โอ้โห นี่คือโตฟู
อืม
ครับผม
ครับ
อบอุ่นจริงนะพี่เนาะเออเข้าใจ
ใช่ฮะ
อืมอบอุ่นฮะ
เลยอ่ะ เอาอย่างนี้ทำความรู้จักกับสปายมากกว่านี้หน่อยสปายเนี่ยไปประกวดเยอะมากหลายเวทีมากเลย
ครับผม ครับ
แล้วจุดกำเนิดของการเป็นศิลปิน ของเส้นทางดนตรีเรามันเริ่มเมื่อไหร่ตอนเด็กๆมีใครเห็นแววไหม
ครูชื่อคุณครูสุวรรณาแจ่มจิตท่านเป็นครูที่สอนดนตรีที่โรงเรียนประถมที่ผมเรียนนะครับตอนนั้นอยู่ป.5
อืม
มันเริ่มจากตัวเราก่อนแหละ เรา ไป เตะบอลกับเพื่อนก็ โดนเพื่อนเตะบอลอัดหน้าโหเจ็บว่ะ เอาเบาๆแล้วกันเดินไปโต๊ะปิงปอง ลูกเล็กลงมาหน่อย
ครับผม
<laughs> ว่ายืนยืนยืนเล่นปองเขาโดนไม้ปิงปองอัดหน้าอีก
อัดนะครับผม
<laughs> พี่เต้เลยเคยบอกว่าสปายนี่เขาไม่มีต่อมกีฬาเลยนะ <laughs> ชวนไปเตะบอลก็ไม่ไปชวนไปไหนก็ไม่ไป
เอาแล้วคือกีฬาไม่ได้ก็เลยไปร้องเพลงเหรอ
ก็เลยเดินต่อไปอีกนิดนึงไปเจอห้องดนตรีไทย
อืม
ห้องดนตรี ดนตรีสากลนะครับแล้วก็เขาปิดป้ายข้างหน้าว่า ประกวดร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเราก็เดินเข้าไปครูครับอันเนี้ย ผมสมัครได้ไหมเขาเอาได้สิลองดู คือจริงๆเนี่ยที่บ้านเนี่ยคุณพ่อเนี่ยเป็นคนชอบดนตรีมากๆอยู่นะครับแต่ว่าแล้วแกก็ไปเปิดผับบาร์แห่งแรกของสุพรรณเลยนะ
อืม
ที่จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยแกเปิดอยู่ 2-3 ล้านเลยแต่ว่าโดยยุคนั้นเนี่ยเมื่อประมาณ30กว่าปีที่แล้วเนี่ยครับคนที่ทำงานธุรกิจกลางคืนเนี่ยคนบ้านเราก็จะไม่ค่อยยอมรับใช่ไหมฮะ
อืม
ผมไปเริ่ม ไปประกวดร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีแล้วอาจารย์ก็เห็นแววครูคนนี้ครูสุวรรณาแจ่มจิตเห็นแววก็เลยบอกว่า เธอมีแก้วเสียงดีนะอยากสนใจฝึกร้องเพลงไหมเป็นเรื่องเป็นราวเลยเราก็สนใจเพราะว่าเราก็ได้ฟังเพลงฟังอะไรมาตั้งแต่เด็ก
อืม
แต่พอคุณพ่อรู้เนี่ยเราบอกว่าไม่ให้
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากให้เป็นนักร้อง
เพราะ
คือรอบข้างตอนที่เขาเปิดผับเปิดอะไรเงี้ยฮะไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักดนตรีอะไรเงี้ย คือในยุคนั้นนะส่วนใหญ่จะแบบคนจะมองไม่ดี ก็เลยไม่อยากให้ลูกเป็นอยากให้ลูกเป็นตำรวจ
อ่า
อยากให้ลูกรับราชการเพื่อความมั่นคงก็เป็นยุคนั้นนะครับประมาณ30กว่าปีที่แล้วก็เลยไม่ให้ไม่ยอมแต่ครูคนนี้ตอนนี้เพิ่งจะเสียไปนะครับก็
ครับ
เป็นคนที่ไฟท์ให้เรา
ไปไฟกับพ่อให้อะเหรอ
คือ ไฟท์ก็คือว่า บอกกับแม่ว่าลูกคุณร้องเพลงได้นะ
อืม
เพราะฉะนั้นขอมาฝึกก่อน
อืม
ก็แอบฝึกทุกเย็นเลยแม่ก็แอบแม่ช่วยปิดให้เพราะว่าเห็นว่าหนึ่งเราชอบสองครูก็บอกยืนยันว่าเด็กมันทำได้
อืม
อ่ะก็ลองดูก็จะแบบว่าสปายจะเป็นคนที่กลับบ้านช้าทุกวันเลยโดยที่พ่อไม่รู้จนกระทั่งวันหนึ่ง ครูก็มั่นใจแล้วว่า เริ่มใช้ได้แล้วจะส่งไปประกวดแล้วครูก็เลยอัดเสียงเราเนี่ยครับลงเทปแล้วก็
อืม
ไปหาพ่อผม เลยแล้วก็บอกว่าคุณมานี่หน่อย
อืม อืม
ขอคุยด้วยหน่อยเชิญบนรถหน่อยปิดประตูปึ้งเปิดเทปเสียงสปายเนี่ยให้พ่อฟังแล้วบอกว่า เนี่ยเขาร้องได้ขนาดเนี้ยคุณจะปิดกั้นอนาคตเขาเหรอ
โอ้โห
พูดอย่างนี้เลยพี่ หลังจากวันนั้นพลิกเลยคุณพ่อผมเนี่ยจากที่ไม่ให้เลยนะบอกไม่ให้ร้องยังไงก็ไม่ให้ร้องไม่อยากให้ทำตรงนี้มันดูไม่ดีมันนู่นนี่นั่นนั่น
อืม อืมอืม
พอหลังจากรถวันนั้นนะปิดประตูรถวันนั้นนะพลิกเลยฮะไปซื้อกล้องวิดีโอมาถ่ายทุกงานทุกเวที
ที่เราขึ้นแข่ง
ใช่พาไปประกวดพาไปทุกอย่างจนตอนหลังเนี่ย เราก็เริ่มได้รางวัลเริ่มได้ถ้วยได้อะไรเต็มบ้านไปหมดที่ออฟฟิศของเขา <laughs> มีแต่รูปผมติด บน
อ๋อเหรอ
ทั้งหมดเลยแล้วก็ม้วนวิดีโอคือใครมานี่คือเปิดโชว์เลย
<laughs>
ลูกผมเองคือกลายเป็นความภาคภูมิใจของบ้านไปเลย
เพราะคุณครูสุวรรณา
เพราะคุณครูสุวรรณาแจ่มจิตอันนี้ต้อง
ถ้าท่านได้ยินอยากจะบอกอะไรท่าน
ก็ถ้าไม่มีคุณครูเนี่ย ก็คงไม่มีสปายวันนี้นะครับกราบขอบพระคุณจากใจเลยแล้วก็วันนี้คุณครูไม่อยู่แล้ว
อืม อืม
ก็ทุกครั้งที่กลับไปที่สุพรรณเนี่ยคือก็จะต้องไปหาท่าน ต้องไปหาท่านทุกครั้ง
อืม
จนกระทั่งตอนหลังท่านป่วยก็แล้วก็ไม่อยู่ก็อยากจะบอกกับคุณครูถ้าคุณครูได้ยินเนี่ยจะบอกว่าด้วยจิตคารวะนะครับขอบพระคุณ จริงๆที่ สร้างคนคนหนึ่งจากความตั้งใจจริงแล้วก็ ถ้าไม่มีครูวันนั้นก็ คือถ้าเป็นครูคนอื่นน่ะก็คงจะคุยกับพ่อไม่รู้เรื่องแต่ครูคนนี้คือเป็นครูที่ มีความเหี้ยมคือแบบ
นักสู้
ว่าไม่ยอมอ่ะเด็กคนนี้ทำได้ทำไมเราถึงจะไม่ให้เขาทำ
ป้าเวลาไปประกวดแล้ว คนเซโนไม่ได้รางวัลอะไรที่ทำให้เราไม่ยอมถอดใจ
ปายมองว่ามันเป็นความรักมากกว่าคือดนตรีอ่ะมันอยู่ ในตัวของเรา จนมันแยกออกไปไม่ออกแล้ววันที่ครูสุวรรณา ฝึกเราร้องเพลงเนี่ยตอนนั้นเราอยู่ป.5 เองฮะเริ่มตั้งแต่ตอนนั้นนับตั้งแต่วันนั้นเนี่ยเราไม่เคยหยุดร้องเพลงเลย เพราะฉะนั้นมันแยกออกไปจากชีวิตจากใจไม่ได้ดนตรีเนี่ยมันจะอยู่คือถึงแม้ว่ามีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกถอดใจเราอยากจะไปทำงานเบื้องหลังแต่ว่า เราก็ยังรับร้องดนตรีอยู่นะวันสองวันก็ยังต้องเอาอ่ะคือ ไม่มีช่วงไหนในชีวิตเลยที่ไม่ร้องเพลงแล้วก็มันกลายเป็นความภาคภูมิใจ ของบ้านไปแล้วว่าลูกคนนี้ร้องเพลงนะเวลาแม่ไปไหนก็จะมีคนมาทักบอกว่า เป็นไงบ้างลูกชายยังร้องเพลงอยู่ไหมคือมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าต่อจะให้ วันนี้จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราทำออกมาไหมเนี่ยอันนี้ไปไม่ได้แคร์ละคือ เราอยากทำเพราะว่าเรามีความสุขสิ่งที่เราทำเราคิดเราตกตะกอนมันมาอย่างดีมีผู้สนับสนุนมีผู้ช่วยเหลือให้การช่วยเหลือเยอะแยะมากมายแค่นี้เราก็ถือว่าเรา สำเร็จในสิ่งที่เราตั้งใจแล้ว
คุณผู้ชมครับสองหนุ่มร่วมสมัยที่มีความลูกกรุงเนี่ยแผ่ซ่านอยู่ในร่างกายและหัวใจเนี่ยเราก็เลยอยากรู้นะครับว่าไลฟ์สไตล์ชีวิตเขาเนี่ยจะมีความเป็นลูกกรุงขนาดไหนความรักครับวิธีจีบสาวในอดีตของหนุ่มร่วมสมัย หัวใจลูกกรุงเป็นยังไงพี่
ตอนมัธยม
ครับผม
ม.4 มันเริ่มมีเพื่อนสหะเข้ามา เพราะม.ต้นเนี่ยเราเป็นชายล้วน
ชายล้วนครับ
ม.4 เริ่มมีสาวๆเข้ามา
เฮ้ย
อืม
ตอนนั้น ทำงานกลางคืนละเล่นอิเล็กโทนละมีมอไซค์คันแรกละ
ครับ
ขี่มอไซค์แล้วก็ไปเล่นดนตรีกลางคืนตอนนั้นไม่รู้คำว่าอกหักเป็นยังไง ไม่เคยรู้จักเพราะไม่เคยมีแฟน
ครับ
วันดีคืนดีก็ไปแอบชอบคนคนหนึ่งนะแอบชอบสาวคนหนึ่ง แล้วตอนนั้นเนี่ยเล่นดนตรีกลางคืน เสร็จปุ๊บพอเขาบอกเจอเขาปฏิเสธตูมปุ๊บ
อืม <laughs>
ใครช่วยเอามีดออกจากหัวใจหน่อยเถอะ
แล้วเพลงพี่โน่กำลังดัง
คนขี้เหงา
คนขี้เหงา พี่สามารถแกะเพลงคนขี้เหงาโดยอิเล็กโทนแล้วเอาไปร้องที่ร้านในเขียนเนื้อวันนั้นเลยฟังจากวิทยุ
อืม
อัดคาสเซ็ต เอาเพลงคนขี้เหงาไปร้อง ร้องไปน้ำตาซึม
อ่ะอันนี้คือความโรแมนติกของผู้ชาย ลูกกรุงสมัยก่อน
inner มาเต็ม
อันนิดหนึ่งสปายพี่รู้นะทุกวันนี้คุณมีความสุขกับแฟนคุณอยู่แล้วอันนี้ย้อนเว
ครับ <laughs> ครับ
ลาตอนสมัยก่อน
ครับ
จีบสาวไง
ก็ร้องเพลงอะครับ
ร้องให้เขาเลย
ร้องเพลงเลยใช่แต่ว่าเพลงที่เราชอบอะมันก็จะแบบ นึกออกไหมฮะอย่างเช่นว่า ฉันยอมรับว่ารักเธอคลั่งไคล้
โอ้
คือ ไม่รู้อะเราไม่รู้แหละแต่เราชอบเพลงแบบเนี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเพลงแบบเนี้ยมันสื่อสารแบบเข้าไปถึงหัวจิตหัวใจได้มากกว่าเพลงปัจจุบันผมก็จะใช้วิธีนี้แหละ <laughs> ผมก็จะร้อง แล้วก็มองตาเขาเลยก็ค่อนข้างนะครับ
แล้วได้ผลไหม นี่
อย่างที่บอกครับบอกกันหลายๆคนไว้บอกว่า
ครับ ครับ
คือเวลาเราอยู่กับพระเอกแบบ เพื่อนๆกันอ่ะ
ครับ
เราก็จะมีความรู้สึกว่าหวั่นเกรงนิดๆว่าเวลาเราจีบสาวคนเดียวกับเพื่อนเนี่ย
อืม
เราสู้มันไม่ได้แน่เลย
อืม
เราก็พยายามชวนเข้า ร้านอาหาร
ครับพี่
พอเข้าร้านอาหารปุ๊บ
ขึ้นไปร้องเพลง
ขึ้นไปร้องเพลงหลังจากนั้นเขาไม่คุยกับพระเอกอีกเลย
เอ้ยอ่ะเมื่อกี้นี่สปายบอกว่าเจอพี่เทพเพราะว่างาน
<laughs> ครับ คอนเสิร์ตการกุศลครับ
คอนเสิร์ตการกุศลนี้ใช่ไหมเอาจริงๆเจอครั้งแรกผิดหวังหรือสมหวัง
ครับครับ เกินคาดเลยครับพี่เขาเป็นนักร้องที่ดังมากๆแล้วก็ อยู่มาเป็นรุ่นก่อนเราบางทีแล้วเราก็จะรู้สึกเกรงๆนะฮะถ้าเราได้เจอผู้ใหญ่หรือว่า รุ่นพี่ในวงการเนาะเราก็จะเกรงๆก่อน
อืม
แต่ว่าพอวันนั้นที่เจอเนี่ยพี่เท่เป็นคนที่ทำให้หลังเวทีสนุกสนานมากคือทุกคนที่มาร่วมงานบุญเนี้ย ก็จะมานั่งกองกันหลังเวทีรอคิวขึ้นไปร้องเพราะว่าได้ร้องคนละเพลงนักร้องประมาณ30กว่าคนได้นะฮะ
ใช้เวลาอยู่ด้วยกันนานมาก
ครับพี่
ใช่พี่เท่เป็นคนที่สร้าง ความสนุกสนานหลังเวทีมีแต่พี่น้องเราทั้งนั้นเลยหลังเวทีแต่ว่านั่นเป็นวันแรกที่สปายได้คุยกับพี่เท่จริงๆคือก่อนหน้านั้นจะป้วนเปี้ยนกันไปมาบางคอนเสิร์ตไปก็เป็นคอรัสพี่เท่ร้องข้างหน้าก็ไม่ได้คุยกันแต่ครั้งเนี้ย
อืม อืม
คือมันเป็นหลังจากที่เราไปประกวดรายการรายการหนึ่งแล้วก็มีดีกรีและเริ่มมีนามสกุลเริ่มขึ้นโปสเตอร์กับเขาบ้างพี่เท่ก็เลยมาร่วมงานนี้เหมือนกันพี่เท่ทำให้หลังเวทีเนี่ยสนุกสนานมาก
อืม อืม
แล้วก็เป็นกันเองกับทุกคนมากๆโดยเฉพาะน้องใหม่อย่างเรา
นี่
ก็เป็นกันเองกับสปายด้วยนะครับแล้วก็น้องๆอีกหลายคนที่มา
พี่เทศเราจะไม่พูดถึงนิสัยของสปายเพราะรู้น่ารักอยู่แล้วล่ะ
ฮะ
ครับ
ฟังเขาร้องเพลงครั้งแรกเป็นยังไงเอาจริงๆ
ฟังเขาร้องเพลง ลูกกรุงนะครับแต่ว่าด้วยลูกกรุงของเรากับลูกกรุงของสปายเนี่ยมันเป็นคนละแบบ สปาย ต้องบอกว่า คือถ้าคนฟังลูกกรุงเป็นเนี่ยจะรู้ว่า เริ่มต้นเขาไม่ได้มาจากลูกกรุง
อืม
เริ่มต้นเขามาจากการร้องเพลงลูกทุ่งแล้วยิ่งพอมาร้องลูกกรุงเนี่ยวิธีการเอื้อนมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม
วิธีการใช้เสียงมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะคอยแนะนำเขาตลอดแล้วยิ่งในช่วงโควิดก็จะต่างคนต่างอยู่บ้านเพราะนั้นกักตัวอย่างรุนแรงใช่ไหมฮะเราก็อยู่บ้านสปายก็ส่งเพลงมาอัดเสียงร้องของเพลงตัวเอง
ฮะ
ได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่เท่
อืม
ก็เริ่มจาก 50%
อืมอืม
เริ่มต้นจาก 50%
พี่บอกไหม
บอกเลยครับฮะ
บอกไปเลยบอก 50% แล้วก็เขาก็ไปร้องมาใหม่ แต่ก็พยายามบอกว่าค่อยๆบอกว่าต้องแก้ไขตรงนี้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 เพราะวิธีการเอื้อนตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่ลูกกรุง
อืม
อืม
ลูกกรุงเขาจะไม่ได้ลูกคอเยอะขนาดนั้นลูกกรุงจะแบบนิ่มนวลเขาก็ค่อยๆแก้มาแก้ 80%
นั่น
อืม
เหรอ
90%
ตอนนั้น90เป็นไงโอเคไหม
90 90
โอ้ happy มากเลย
มีสูงกว่า90 ไหม
90 90พอมาถึง 95% เขาก็จะมาอีกละพออีกวันหนึ่งก็เป็นไงครับพี่ 95% 95% เป็น3ครั้งเขาบอกพอแล้วผมว่า 95% แล้วกัน
<laughs> จบแค่นั้นพี่ทำไมเอาจริงนะผมมั่นใจว่าในวงการเนี้ยพี่เจอน้องๆน่ารักแบบเนี้ยเยอะมากแต่ทำไมถึง
ครับครับ
support และเอ็นดูกับสปาย
คือต้องบอกว่านอกจากสปายเนี่ยพี่ยังมีอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นแชมป์สปายคือรองแชมป์
อืม
คือความเก่งของเขาอ่ะมันคนละแบบยังมีแอคโชคชัยอีกคนหนึ่งที่เป็นน้องรักเหมือนกัน
อืม
ขานั้นเนี่ยแฟนเพลง support เขาเยอะมาก support ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยแอคเนี่ย เราไม่ต้องช่วยเขาก็รอดแล้ว
เขารอดแล้ว <laughs> ครับผม
เพราะนั้นเนี่ย support สปายก่อนดีกว่าวันหนึ่งที่เขามาบอกว่าพี่สปายอยากทำอัลบั้ม
อืม
เราก็บอกได้ได้ได้เดี๋ยวพี่ช่วย
ฉันยอมรับว่ารักเธอคลั่งไคล้ฝังจิตฝังใจ ไม่เคยรักใครเท่าเธอ มอบดวงใจสนา มันเสมอ แด่เธอด้วยความรักใคร โอ้ดวงใจเอ๋ยเคยชื่นช่ำลิขิตขีดนำเพียงนี้
คุณผู้ชมครับแล้วก็มาเป็นอัลบั้มสักทีใช่ไหม
ครับ
สักที The Miracle Journey ซึ่งได้พี่เท่เนี่ยโอ้โห Executive Producer
ใช่ใช่
ใช่ครับ
อลังการมากคุมร้องให้ด้วยนะ
ครับ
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 ศิลปินคนนี้ร้องได้อัลบั้มนี้ได้ดังใจขนาดไหนครับพี่เท่กี่เปอร์เซ็นต์
ต้องบอกว่าพอมันออกมาเป็นอัลบั้มแล้วเนี่ย ต้องใช้คำว่าเนื่องจากว่าที่เราเป็นคนดูแลเรื่องการผลิตแล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของการคุมร้อง อัลบั้มนี้คือ 100%
นี่
คือจะ 100% สำหรับ9เพลงที่เป็นลูกกรุงนะฮะส่วนที่เป็นเพลงที่เขาแต่งขึ้นมาเองเนี่ยอันนั้นผมไม่นับ
ฮะ หนึ่งเพลง
อืม
ครับ
เพราะเนื่องจากว่า เขาดูแลกันเอง แต่มันก็
ครับ
อืม
จะเป็นเพลงที่เป็นสไตล์ของเขาแต่ว่าความเป็นเพลงลูกกรุงเนี่ยที่
ที่เหลืออีก9เพลงครับ
เหลือ 9เพลงเนี่ยนี่คือ 100% แล้วในสิ่งที่เท่จะบอกกับสปายตั้งแต่วัน
อืม
เปิดไวน์เลย
ที่ หลังจากที่อัดเพลงเสร็จนะครับก็จะบอกสปายบอกว่าปายจงจำในสิ่งที่ร้องทุกวันนี้ให้ได้มากที่สุดแล้วสิ่งที่จะทำให้สปาย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ร้องดีขึ้นเรื่อยๆคือการฟังตัวเองร้องไปเรื่อยๆแล้วหาข้อผิดพลาดของตัวเอง
โอ้โห
หรือแม้กระทั่งจำคำทุกคำที่เราร้องไปวิธีการใช้เสียง แล้วก็วิธีการ ร้องคำยาวคืออย่างเพลงฟอเฟื่องฟ้า
ครับ
วิมาน วิมานคนทันคือ แรกๆเขาร้องมาเป็นวิมัน
อ๋อ อ
คือเนื่องจากว่าเขาไม่ได้ละเอียดเรื่องของคำว่าวิมานพี่ก็จะแบบ ร้องให้มันเป็นแบบวิมานปิดคำวิมานคนทันสุขสันต์เริงรา
อืม
แล้วก็ดีไซน์ห้องในการหายใจให้ด้วย
อืม
ครับ
ว่าพอร้องไปถึงคำนี้ไปหยุดฮึบนิดเดียวฮึบฮึบเยอะกับฮึบนิดเดียว
อืม
แล้วคนฟังเขาจะไม่รู้เลยว่าเราแอบหายใจ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับคือดีไซน์ให้ทุกอย่างเพราะเนื่องจากว่าโชคดีที่เขาเป็นนักดนตรีเขาเป่าขลุ่ยได้
อืม
ด้วยนะครับแล้วพี่ก็เป็นมือทรัมเป็ตเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการหายใจหรือว่าลมในการร้องเพลงมันค่อนข้างยาว
ครับพี่
ก็ได้เปรียบ
ครับ
ถือว่าฝันที่เป็นจริงเลยไหม
เป็นจริงครับเป็นจริงมากๆครับ
พิเศษสุดสำหรับเราเลยไหม
ใช่ครับ คืออัลบั้มนี้มันเสร็จออกมาเรียบร้อยอะครับ ขอเรียกว่าเป็น masterpiece เลยละกัน พอพี่เท่ say yes ปุ๊บเนี่ย มันเกิดเลยนะครับ เกิดเลยนี่ไม่ใช่แค่ เริ่มงานนะ มีสปอนเซอร์ด้วย
อืม
พี่เท่แนะนำสปอนเซอร์ให้ด้วยนะครับ
หาเงิน <laughs> ช่วยหาเงิน
<laughs> แนะนำสปอนเซอร์ให้
จ้ะ
เรียกว่า 90% น่ะมาจากพี่เท่เลย พอหลังจากนั้นเนี่ย พอพี่เท่ บอกว่าทำปุ๊บเนี่ย เราได้โปรดิวเซอร์มาเรียบเรียงดนตรี ในอัลบั้มชุดนี้ทั้งหมด 5 คน คือได้มา 5 คนใช่ไหมฮะ แล้วดนตรีทุกเพลงในอัลบั้มเนี่ยอัดสดทุกชิ้น ใช้นักดนตรีไปมานับตอนหลังเนี่ยใช้ไป 30 กว่าคน
โอ้โห
พอเชิญพี่เท่เป็น Executive และคุมร้องด้วยแล้วพี่เท่ say yes ทันที เพราะว่าพี่เท่บอกว่าไม่เหตุผลเดียวเลยคือ ต้องการให้ร้องภาษาไทย
ชัด
ถูกต้องชัดเจนที่สุด
อืม
องค์ประกอบทุกอย่างครับ ในความรู้สึกของสปายคือมัน perfect ดนตรีก็เพราะทุกเพลง แล้วก็ยังได้ศิลปินรับเชิญมาอีก 3 ท่าน ก็คือท่านแรกก็ต้องมีพี่เท่ด้วยคนหนึ่ง
ครับผม
นะฮะ ท่านที่ 2 คือลูกสาวอาต้อยพี่อีฟ
อืม
แล้วมาร้องเพลง The Impossible กับสปายเลย
อ๋อเหรอโอ้โหโอ้ยร้องเพลงเพราะพี่เคยฟัง
ครับ เราเลือกเพลงมาแล้วดนตรีเพราะมากแล้วก็พี่อีฟมาร้องมาช่วยร้องให้อีกท่านหนึ่งคือคุณอาชรินทร์นันทนาคร
อืม
ซึ่งไม่เคยบันทึกเสียงกับนักร้องผู้ชายคนไหนเลยในประวัติศาสตร์ บันทึกกับผู้หญิงเยอะแยะเลยนะ คุณอาเนี่ยแหมร้องกับพี่เล็กอรวีร้องกับ คนนู้นคนนี้ แต่ไม่เคยร้องกับผู้ชายเลย แล้วคุณอายอมร้องกับสปาย เพราะว่าเห็นว่าสปายเนี่ยมาช่วยรับใช้ดูแลในคอนเสิร์ตมาเป็น10 ปี คือเนี่ยครับทุกอย่างมันคือโหผมไม่รู้ว่าชีวิตนี้ผมจะทำได้อีกไหมอะ
อ่ะ
งานแบบนี้
ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับสักทีใช่ไหมกับ
ครับ อัลบั้มสักทีครับ
The Miracle
Journey
Journey
ของสปายภาสกรครับ
อ่ะฝากไว้ด้วยกันแล้วกัน เรื่องราวของพี่น้องสายดนตรีคู่นี้ไม่หมดนะครับ ช่วงหน้ามาคุยกันต่อที่สำคัญนะเขามีเพลงสนุกๆมาฝากคุณผู้ชมด้วย ให้มันคึกคักมากยิ่งขึ้น
Yeah.
ในช่วงดึกๆแบบนี้นะครับ หลังโฆษณามาติดตามกันต่อครับ เรื่องจริง Night Life